สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มจะมารีวิวรองเท้าแตะนะคะ อันนี้ไม่ใช่รองเท้าแตะธรรมดานะคะ เป็นรองเท้าที่ทำมาจากยางรถยนต์นะคะ อันนี้ป้าปุ้มสั่งมาจากเว็บออนไลน์นะคะ มาจากจังหวัดลำพูนนะคะ เป็นสินค้าแฮนด์เมดนะคะ ทำไมป้าปุ้มถึงสั่งรองเท้าแตะยางรถยนต์นะคะ เพราะว่า ป้าปุ้มมาอยู่สวนที่ราชบุรีนี่ประมาณ3ปีกว่าแล้วนะคะ แล้วที่สวนป้าปุ้มเนี่ยอากาศค่อนข้างจะร้อนมากๆนะคะ แล้วรองเท้าที่ป้าปุ้มใส่เดินไปเดินมาในสวนเนี่ยเป็นรองเท้ายาง ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หรือไม่แบรนด์นะคะ มันหดหมดเกือบทุกคู่เลยค่ะ เพราะว่าอากาศที่ร้อนนะคะทำให้ตัวรองเท้าแตะของป้าปุ้มมันหด หดแล้วทีนี้มันเล็กลงแล้วมันก็ใส่ไม่ได้เลยนะคะ เป็นอยู่หลายคู่มากเลยค่ะ ป้าปุ้มก็ อยู่มา3ปีกว่าก็เคยมองตัวนี้นะคะ แต่ตอนนั้นไม่มั่นใจว่ามันจะใช้ดีหรือไม่ดีนะคะ ทีนี้ลองตัดสินใจเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ลองสั่งมาใช้ดูเนอะ ว่ามัน จะโอเคไหม แล้วนี่ป้าปุ้มทดลองใส่อยู่ 2-3 วันแล้วนะคะ ปรากฏว่าเป็นที่พึงพอใจนะคะ เพราะว่า มันทนแดดนะคะ แล้วคิดว่ามันไม่น่าจะหดนะคะ เพราะมันทำมาจากยางรถยนต์ใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นพื้นด้านหลังเขานะคะ ก็คือจะเห็นเป็นดอกยางเลยเนาะ เนี่ย อันนี้ดอกยางคือเขากรีดนะ กรีดให้มันกันลื่นไง เขาจะใช้ ตัวลิ่มในการกรีด ก็เลยเหมือนลายดอกยางนะ แต่เขาคือลักษณะให้มันกันลื่นได้นะคะ ความคงทนนี้ป้าปุ้มคิดว่าน่าจะทนนะคะ ต้องขอลองใช้สักระยะหนึ่ง ป้าปุ้มยังแนะนำว่าให้ลุงเปียกซื้อนะคะ แต่ ลุงเปียกบอกว่าให้ป้าปุ้มทดลองก่อนนะคะ ถ้าใช้ดีแล้วเดี๋ยวเขาจะสั่งบ้างนะคะ เพราะว่าของ ไม่ว่าจะของลุงเปียกหรือของป้าปุ้มนี่คือรองเท้า หดหมดเลยนะคะ อย่างลุงเปียกเนี่ยเขาจะเท้าใหญ่กว่าป้าปุ้มนะคะ เวลาของเขาหดปุ๊บเนี่ยเขาใส่ไม่ได้เขาก็จะยกมาให้ป้าปุ้มใส่นะคะ พอดีเลยค่ะ เพราะว่ามันหดนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ย การที่เราซื้อเขาเนี่ยเหมือนกับเป็นการอุดหนุน งานอาชีพ เป็นงานฝีมือของเขานะคะ งานโอท็อปเนอะ น่าจะเป็นระดับติดโอท็อปแล้วล่ะ ชาวบ้านทำอ่ะ เราก็ได้สนับสนุนสินค้าที่คนไทยเราทำเองนะคะ ทำด้วยมือด้วยเนาะ แล้วดูเขาตอกงานนะคะ แข็งแรงนะคะเนี่ย ทุกส่วนคือยางรถยนต์นะคะ อันนี้ก็เป็นยางนะ ถ้าใครดูละครไทยพวกจักรจักรวงวง ไม่ว่าจะเป็นตัวพระเอกหรือตัว พระรองหรือนักแสดงเนี่ยที่เป็นผู้ชายเนี่ย เขาจะใส่รองเท้าสานสีดำน่ะถ้าใครลองเปิดกลับไปเปิดดูได้นะเขาจะใส่รองเท้ายางรถยนต์นี่แหละป้าปุ้มก็เพิ่งรู้ข้อมูลมานะคะว่า อ๋อนี่เองที่เขาใส่รองเท้าสานนี่ก็คือทำมาจาก ยางรถยนต์นะคะเดี๋ยวป้าปุ้มจะแปะรูปไว้ให้ดูนะคะ ถ้าใคร มีสวน แล้วรองเท้าชอบหดป้าปุ้มแนะนำนะคะ ที่สำคัญเนี่ยสวนป้าปุ้มเนี่ย จะมีไอ้ต้นโคกกระสุนนะคะ ใครรู้จักต้นโคกกระสุนไหมเอ่ยมันจะเป็นลักษณะไม้ต้นไม้แบบคุมดินนะคะดอกสวยนะสีเหลืองๆดอกเล็กๆนะคะแต่ว่าเขามีเม็ดของเขาเนี่ยมันจะเป็นหนามกลมๆเล็กๆๆอ่ะ ต้นหนึ่งเนี่ยออกมาเยอะมากเลยนะคะแล้วเวลาเขาตำรองเท้าเราเนี่ยถ้ารองเท้าเราเป็นยางบางๆเนี่ย หนามของเขาเนี่ยทะลุถึงฝ่าเท้าเราได้เลยนะคะถ้าโดนแล้วเนี่ยเจ็บปวดมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ป้าปุ้มเชื่อว่าน่าจะไปเดินลุยได้สบายเลย เพราะว่าเขาเป็นยางนะคะแล้วว่า ลักษณะของความหนาของพื้นเขานี่ก็หนาพอสมควรนะคะเนี่ย เห็นความหนาไหมคะ ก็จะจบการรีวิวแค่นี้นะคะใครสนใจเนี่ยลองไปเปิดหาดูนะคะว่าในเว็บออนไลน์นะ ไม่ว่าจะ Lazada หรือ Shopee นี่มีหมดนะคะตัวนี้ สวัสดีค่ะ